การแก้ไขปัญหาน้ำจริงๆท่านรองนายกประเสริฐท่านพยายามที่จะแก้ไขทั้งปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ปัญหาน้ำแล้งท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีดูแลสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติท่านก็มาลงพื้นที่หลายรอบตัวอำเภอพิมายเองที่ผมดูแลอยู่ปัญหาน้ำท่วมก็ยังมีปัญหาน้ำแล้งบางเดือนก็ยังมีการแก้ไขปัญหาระยะยาวทำอย่างไรมันก็จะต้องมาดูแม่น้ำลำน้ำมูลตลอดสายตั้งแต่ด้านบนลงมาผ่านอำเภอพิมายไปแล้วก็ออกไปถึงชุมพวงตรงนี้เนี่ยต้องมานั่งไล่ดูตั้งแต่ขาเข้าเราจะ control น้ำเข้ายังไงขาออกเราจะ control น้ำยังไงผมก็ลงพื้นที่กับท่านผอ.ก็คุยกันว่าตรงนี้มันควรจะมีการพัฒนาก่อสร้างประตูระบายน้ำขนาดใหญ่ขนาดมันก็ต้องเทียบเท่ากับเขื่อนพิมายต้องไม่น้อยซึ่งใช้งบประมาณราวๆ300-400 ล้านอันนี้คือภาพรวมที่ได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็หวังว่ามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะงบประมาณศึกษาออกแบบก็มาแล้วก็มีสะพานของเก่าไม่ใช่สะพานเป็น box culvert แต่มันพังยับเลยก็มีบางจุดเป็นสะพานเก่าแล้วพังก็มีแต่นี่งบประมาณในการก่อสร้างสะพานใช้ค่อนข้างเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับ2ปีที่ผ่านมาก็พยายามผลักดันโครงการที่น่าจะแก้ไขเรื่องการซ่อมสะพานใหม่ขอความอนุเคราะห์งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มาหลายโครงการถือว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสะพานก็หน่วยงานราชการเขาก็พยายามวางแผนตรงนี้อยู่เราก็แค่ติดตามให้เรื่อยๆมันน่าจะได้รับการขยายเป็น4ช่องทางระยะทางก็ค่อนข้างเยอะใช้งบประมาณก็ค่อนข้างเยอะได้รับงบประมาณจัดสรรมา2ช่วงจุดแรกอยู่ที่บริเวณอำเภอชุมพวงจุดที่2อยู่ที่อำเภอพิมายคาดว่าตามแผนคือใช้ระยะเวลาก่อสร้าง3ปี แต่คิดว่าน่าจะเสร็จก่อนขยายช่องทางจาก2เป็น4เพราะปัจจุบันเนี่ยจากพิมายเป็นชุมพวงเนี่ยตรงนี้เป็นช่วงที่อันตรายที่สุดมันมีคอสะพานขยายหลายทางจริงเวลามอไซค์วิ่งมาปั๊บมันก็ต้องหลบแล้วก็วิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยโครงสร้างพื้นฐานของอำเภอพิมายได้รับการพัฒนาเยอะมากในช่วง2ปีกว่าที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของถนนหนทางซึ่งจะเป็นถนนที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอที่จะพัฒนาแล้วก็ซ่อมแซมให้มันมีความคงทนแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแรกก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำดิบเราก็ต้องขุดลอกให้สามารถเก็บกักน้ำได้มากขึ้นก็ต้องบริหารจัดการให้น้ำมันใสสะอาดตลอดเวลาให้ได้ส่วนบางหมู่บ้านที่การผลิตน้ำประปาไม่เพียงพอก็ต้องของงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขามาก่อสร้างระบบประปาใหม่ผมก็จะพยายามช่วยเหลือเขาแนะนำเขาทำโครงการของบกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นประปาหมู่บ้านเราจะได้ดีเห็นใจพี่น้องเกษตรกรนะผมไปพื้นที่แต่ละทีเนี่ยจะถูกขอร้องให้ช่วยเหลือเรื่องไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาหมูราคาวัวพวกนี้มันกระทบทั้งหมดเลยจะเกิดจากผลกระทบของการนำเข้าสินค้าเกษตรนี้จากอาจจะประเทศเพื่อนบ้านหรือนำเข้าจากที่อื่นก็จะมากระทบกับสินค้าเกษตรในประเทศของเราต้องมีการเปิดเขตการค้าเสรีกับบางประเทศเพื่อที่เราจะได้เอาของเราไปขายเขาเขาก็อยากที่จะขายของเรามาแต่ทำไงให้ balance ตรงนี้ให้มันได้แต่ถ้าทำตรงนี้ดีๆได้ demand supply แต่เรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของประเทศผมคิดว่าเด็กไทยเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงอันนี้ต้องพูดตรงๆทีนี้สิ่งที่ผมอยากเห็นแล้วกันรัฐบาลต้องเข้ามาปิดช่องว่างตรงนี้ให้มากขึ้นเรื่อยๆบุคลากรครูต้องมีศักยภาพเพิ่มขึ้นนะการสนับสนุนโครงการต่างๆก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นให้ได้การเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนมันเร็วกว่าความสามารถของบุคลากรครูที่จะขับเคลื่อนเด็กให้ตามทันความสามารถของครูต้องไปเร็วกว่าเด็กแต่ถ้าครูเราไปตามหลังเทคโนโลยีปั๊บเด็กยังไงก็จะไปตามหลังของตามหลังอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องติดอาวุธให้บุคลากรครูด้านเทคโนโลยีให้เยอะที่สุด